สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาส่งต่อความเคลื่อนไหวของหนุ่มน้อยเสียงหวานนักสู้หัวใจแกร่งน้องลีโออธิปให้กับทุกๆท่านได้รับทราบก็สิ้นสุดการรอคอยไปแล้วนะครับสำหรับผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของสองหนุ่มลีโอและโฟกัสเป็นผลงานการ featuring กันครั้งแรกนะครับด้วยการ cover เพลงมักเจ้าบักคักศิลปินต้นฉบับที่ร้องเพลงนี้นะครับคือบาสสิทธิชัย featuring กับโจอี้วีรพลสำหรับเพลงมักเจ้าบักคักของสองหนุ่มในเวอร์ชั่นลีโอและโฟกัสปล่อยเพลงไปเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาวันนี้ผมจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวเพลงมักเจ้าบักคักให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโอและโฟกัสได้รับทราบนะครับว่าณตอนนี้มีผู้เข้าชมทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับอัปเดตณวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาปล่อยเพลงไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีผู้เข้าชมทั้งหมด หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่ง การรับชมและขึ้นไปติดมาแรงอันดับที่ สิบเจ็ด บน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับสองหนุ่มน้องลีโอและน้องโฟกัสด้วยนะครับน้องลีโอมีเข้ามาเม้นขอบคุณทุกๆกำลังใจด้วยนะครับว่าขอบคุณทุกกำลังใจให้น้องลีโอพี่โฟกัสด้วยนะครับและนี่ก็คือการอัปเดตความเคลื่อนไหวเพลงมักเจ้าบักคักใน cover version ลีโอโฟกัส เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองหนุ่มไปช่วยกันส่งให้ทะลุล้านภายในหนึ่งเดือนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากยุ้งข้าวเรคคอร์ดน้องลีโอน้องโฟกัสแม่น้องลีโอน้องลีโอและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ